สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อันนี้ เราจำได้มันเป็นมะเขือเปราะ ธรรมดาปกตินะ แต่ทำไมลูกใหญ่ใหญ่อะนะ ลูกใหญ่จัง นี่ เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเก็บอุ้ยตายหักพอดีเลย เดี๋ยวเก็บทำเมล็ดพันธุ์ เออลูกใหญ่นะ เดี๋ยวดูมะนาวที่เรา ปักชำไว้ ทิมทิมไว้เนี่ยนะ มะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ย บังแล้วบัง บังแดดแล้ว เนี่ยติดหมดแล้วเนี่ยรากเดินแล้วเนี่ย เนี่ย นู่นว้ายดูสิเนี่ย ดู ตัวใหญ่มากไหม เห็นปะ นี่ ตัวเขาใหญ่มากเลยนะ พี่หอย หอยทาก ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ดีจริงๆ เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้นะจ๊ะ ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ โยนแล้วนะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นอาหารเยอะกว่า ติดเที่ยวบินพิเศษให้นะจ๊ะ ชู่อุ้ยตาย <laughs> ข้ามไม่พ้นอีก เปลือกแตกไปแล้วขอโทษ โทษทีโทษที อืมเดี๋ยวขอขอโทษแล้วกัน อันนี้เอากระชายแม่มาฝังไว้ตรงนี้ด้วย โอ๊ยไม่รู้จะอัดคลิปอะไรเหมือนกันนะเราเนี่ย อันนี้ก็ตัด กิ่งมะนงมะนาวมายังไม่ได้เก็บกวาดเลยเนี่ย โตอยู่ในกระถางเนี่ยกล้วย กล้วยเล็บมือนางเดี๋ยวเราไปลงอีกช่องนึงเนี่ย อันนี้ก็เอามาจิ้มจิ้มไว้จิ้มจิ้มไว้เดี๋ยวตัดแต่งใบออกให้หมด เนี่ยเราจะตัดแต่งใบออกให้หมดเลย ติดไม่ติดไม่เป็นไรกดทิมทิมเข้าไป เนี่ยไอเนี่ยจิ้มจิ้มก็ติด รู้สึกว่าดินตรงนี้จะแน่น ปักชำเหมาะที่จะปักชำมะนาวมากเลยเนี่ย ติดเกือบจะทุกกิ่งเลย มะนาวแป้นดกพิเศษ ตัดกิ่งมาจิ้มจิ้มทิมทิมไว้เนี่ย เนี่ยอยู่หลายกิ่งติดหลายกิ่งอยู่ ลูกใหญ่ดีเนี่ย ติดดอกอีกแหละ ตัดแต่งไปหลายรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนไม่ไม่ใช่มะเขือเปราะของน้องหนวดเนี่ย มันยักษ์นะ แต่มันคนละชนิด มันใหญ่ เก็บไปทำพันธุ์ <laughs> มันมีคลิปจะลง ลงนู่นลงนี่ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ